เช้าวันที่2ของเกาะล้านชายหาดแสม ตื่นมาก็นี่เลยเจอหมา เจอหมาเจอแมวเล่นได้หมด อากาศดีมากเลย เนี่ยมีถ้ำอยู่ไกลๆน่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน อากาศดีมากเลย น้ำทะเล ไม่ค่อยใสแต่ว่า ก็ โอเคขึ้นแรงด้วย นู่นข้างหน้านู่นก็เป็นอาคารทรงปลากระเบนค่ะ คนรักสัตว์
ตอนนี้ก็ไล่กัดคนอื่น
คนรักสัตว์เจอหมาเจอแมว
แล้ว กันทุกวัน
เจอหมาเจอแมวก็ อุ้มหมด ขนาดไม่มีตังค์ซื้อขนม ก็ยังเจียดตังค์ไปซื้ออาหารเลี้ยงแมว ตอนนี้เราก็มากินอาหารเช้ากันก่อน ที่พักเราก็มีอาหารเช้าให้ เราก็จะนั่งกินกันนี่เลย ริมทะเล โอ้ เห็นวิวด้วย ตรงนี้เป็นวิวจากห้องอาหารเช้าที่ของที่พัก สวยค่ะ บรรยากาศครึ้มๆ มีฝนโปรยๆ แต่ก็สวย สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่ห้องอาหาร ห้องอาหารของโรงแรม ติดริมทะเลค่ะ บรรยากาศดี ที่ชุดอาหารเช้า สวยงามมากๆเลยอ่ะ เราก็พักกันที่ซานาดูบีชรีสอร์ทนะคะ ค่าห้องก็ 1,700 บาท นอนได้2คนพร้อมอาหารเช้าค่ะ แอบส่องอาหารเช้าของสาวๆ อันนี้เป็นชุดอะไรคะที่สั่ง
อาหารเช้าแบบอเมริกัน แต่ว่าเป็นคนไทย
แหมบรรยากาศดีมากเลยนะ กินอาหารเช้าริมทะเล อาหารเช้าของที่นี่ก็จะจัดเป็นเซตให้นะคะ มี 3 เซตค่ะ ก็จะมีเป็นชุด American breakfast แล้วก็มีชุดเป็นข้าวผัดกุนเชียง แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น
สวยงามมาก
เกาเหลาลูกชิ้นกับข้าวสวยค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกชุดไหน และในแต่ละชุดก็ยังมี เป็นขนมเค้กชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำส้ม มีกาแฟ มีขนมปังปิ้ง มีผลไม้ และนี่ก็คือผู้อุปถัมภ์ตลอดทริปนี้ค่ะ
เป็นยังไงห้องอาหารเช้าของเรา
นี่ค่ะ คนจ่ายเงิน
โรแมนติกมาก
เราทานอาหารเช้ากันริมทะเล แถมด้วยมีสายฝนตกลงมา บรรยากาศฟินมากค่ะ เราก็นั่งทานอาหารพร้อมๆกับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศของเกาะล้านไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกเราไปไหนไม่ได้ แต่เราก็รู้สึกเหมือน ได้มาเที่ยวค่ะ เพราะว่าที่พักของเราอยู่ริมทะเล แล้วเวลาเรานั่งทานอาหารเราก็ สัมผัสกับบรรยากาศทะเลไปด้วย ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้ว ฝนก็หยุดแล้ว เราก็จะมาเดินเล่นที่ ชายหาดกันหน่อย นี่ก็เป็นทรายค่ะ ทรายที่นี่ก็ ขาว ละเอียดค่ะ ทรายก็ขาวสะอาดดีนะคะ เดี๋ยวเราว่าจะเดินไปตรงสะพานโน้นค่ะ เขาบอกเป็นจุดไฮไลท์ของหาดแสมเราก็จะ ลองเดินไปดู แล้วก็เดินไปตรงถ้ำนั้น อุ้ย แต่ฝนเริ่มตกอีกแล้วจะไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วค่ะ ก็ดูแล้วกันว่าจะเดินไปได้แค่ไหน น้ำทะเลก็เป็นสีเขียวนะคะ วันนี้เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เขาบอกว่า เวลาฝนตกมาแล้วมาเจอ แพลงก์ตอนหรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ ก็จะลองเดินไปดูนะคะ ข้างหน้านี้ก็เป็นภูเขา ตกลงว่าเราเดินไปไม่ได้แล้วนะคะ ฝนเริ่มตกเยอะแล้วค่ะ ขอกลับเข้าไปที่ห้องก่อนละกันค่ะ คงจะเดินได้แค่นี้ค่ะ ขอกลับห้องแล้ว นู่นอยากจะเดินไปตรงนู้นแต่ฝนตก ไม่ไปแล้วนะ กลับห้องดีกว่า ดูกันแค่นี้เนาะได้เวลากลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือ อะไรนะ ท่าหน้าบ้านค่ะ เราก็สปีดโบ๊ทไว้ไปกลับนะคะ เขาก็นัดเราไว้ว่าบ่ายโมง เดี๋ยวเราก็จะไปลงเรือกันแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอมรสุมเหมือนขามาไหม เตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมใจ คนกลับก็เยอะ คนมาก็เยอะค่ะ ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาว6วัน ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก2วัน ก็ยังมีคนมาอยู่ค่ะ อันนี้เป็นเรือโดยสารเราต้องไปตรงนู้น เปลี่ยนท่าค่ะ เมื่อกี้เราเดินท่าผิด ท่านู้นเป็นเรือโดยสาร เราจะกลับสปีดโบ๊ท เราต้องลงท่านี้ เราจะกลับสปีดโบ๊ทลำนี้ รอตรงไหนจะเมาอ่ะ รอข้างล่างเมาไหม รอเรือกันจ้า รอลงเรือ
3 นาทีนะครับ รอบต่อไปบ่าย 2
ลุ้นไหม สบายกว่าตอนมานิดนึง ใช่ มันไม่กระโดดเหมือนตอนมา ตอนมาโอ้โห ออกมาก็
ตอนมามันป้อขึ้น กระโดดน้อยกว่า โอ้ยขามาออกมาก็กระโดดแล้ว เขาบอกว่านี่มันตามคลื่นไง ขามามันไอ้นี่ทวนคลื่น โอเค หวังว่าจะเป็น เช่นนี้ไปจนถึงฝั่ง
ค่ะ นี่ก็เป็นการมาเที่ยวเกาะล้านครั้งแรกของเราค่ะ
ขากลับโอเคเลยค่ะคลื่นไม่กระโดดมาก
ก็ สนุกตื่นเต้นรู้สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าขามาเรามาสปีดโบ๊ทแล้วเจอมรสุมค่ะ คลื่นแรงมากๆเลย ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ เราพักที่เกาะล้าน1คืนนะคะ แต่เราก็อยู่แค่หาดเดียวค่ะ อยู่ที่หาดแสมเพราะว่าฝนตก เราก็ไปที่อื่นไม่ได้เลย แต่ก็รู้สึกประทับใจนะคะ บรรยากาศดีสุดๆค่ะ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องยาย่าศิลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ